สบายดีทุกคนสบายดีสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนุงหนิงคนไกลบ้านคือเก่าเด้อจ้า
สบายดีทุกคน
มื้อนี้เฮาได้เก็บเครื่องของออกจากบ้านแล้วเนาะเฮาก็สิมา หมั่งแซงมะพร้าวก่อนเนาะ
มาแซงข้าวเนาะ
<laughs> มะพร้าวค้ำมะพร้าวคูน
หวานอยู่วะเนาะ
ลองเบิ่งเนาะ ก็ไปแจกแจกให้เพื่อนบ้านเพิ่นกินนำเนาะ มะกล้วยเฮาก็ยังบ่ทันสุกเดี๋ยวมันสุกก่อนจั่งแบ่งกันกิน มะกล้วยหนึ่งเครือมะพร้าวหนึ่งแซงผลไม้เก้าอย่างหั้นแหละเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิสับมะพร้าวกินน้ำก่อน อากาศร้อนๆแดดแดดทุกคนเอ้ย เริ่มแล้วนี่เริ่มเดือนสี่เดือนห้านี่ก็แดดแล้ว
บรรยากาศสงกรานต์ขนาดเนาะฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ที่ทุกคนเลย
อันนี้เฮาก็เก็บออกมาแล้วเนาะก็หาบเงินหาหาบคำ <laughs> จักหน่วยมะพร้าวสองสี่ หก หกหน่วยเนาะ
แม่นให้เพิ่นหน่วยหนึง
ให้ให้เพื่อนบ้านไปหน่วยหนึ่งแล้วเฮาก็สิมาผ่าแล้วจั่งเอาไปให้เอื้อยบ้านนั้นกินนำ ผ่าหัวมันก่อน ผ่าหัวผ่าก้นไว้ก่อน มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่แล้วเนาะทุกคนเนาะขึ้นบ้านใหม่ นับตั้งแต่มื้อขึ้นสี่มื้อกับสามคืนเนาะ แต่รู้สึกว่าฝันดีดีเลยทุกคนเลย ฝันมีแต่คนมาเยี่ยมมายาม ฝันยามใดก็ได้
มันค่อยขึ้นรับดีแท้
<laughs>
บ่ฟันเลยรับสนิท
น่ะทุกคนนิ้งฝันยามใดน่ะมีคนมายามมีแต่มายามทางประตูหลังนี่แหละมาเปิดประตูหลังแล้วก็มีบางเทื่อก็เป็นผู้หญิงบางเทื่อก็เป็นผู้ชายมาหาหั้นเนาะ เพิ่นมาจอบมายามเบิ่งว่าจัก <laughs> นวลพอดีกินน่ะแม่เนาะ คันอ่อนหลายมันก็บ่แซ่บ
แก มีความแก่แต่อีก
แก่อยู่บ่ เป็นจั่งใดเนาะทางกรุงเทพกรุงไทยเนาะสถานการณ์ คลี่คลายแหน่ละบ่เวียกงานก็มีกันละบ่เนาะช่วงนี้
จะกลับกรุงเทพเลยเนาะ
อยากเมื่อทำงานเด้มื้อใดเด้ด่านเพิ่นสิเปิดเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เพราะว่างบเฮามันมันเบาแด่หั้นน่ะก็เลยอยากไปหาอัน งบอีกจักหน่อยเนาะ เว้ากันไว้ว่าด่านเปิดก็สิไปอีกอยู่เด้อจ้ะทุกคนเด้อ เพราะว่าเครื่องเครื่องของเฮาอยู่กรุงเทพก็ยังบ่ทันได้เก็บมาเนาะ ห้องก็ยังบ่ได้คืนเพิ่นเนาะ ถ้าด่านเปิดเราก็สิไปหาเงินก็เที่ยวๆไปเที่ยวมานั่นแหละเนาะ ช่วงนี้เฮาก็ถ้าเฮาไปเฮาก็สิได้เที่ยวแหน่แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะนิ้งบ่ค่อยได้มาเลยได้ทุกคนเอ้ย ไปกรุงเทพเป็นปีสองปีก็บ่ได้มาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบ้านเลย บัดนี้ตอนนี้เฮาได้ขึ้นบ้านขึ้นเรือนแล้วเนาะเฮาก็ไปเดือนหนึ่งก็อาจสิมาเดือนละเทื่อเนาะ
เอามาต่อบัตรเลย เออกลับมาต่อวีซ่าทุกเดือน แล้วก็มายามบ้านเลย
เพราะว่า เอ็ม โอ ยู บ้านเฮาก็ยังไปเฮ็ดบ่ได้เนาะ เฮาก็แล่นบัตรธรรมดาเฮาไปก่อน
สามีก่อนเนาะได้บ่ได้จังเจาะอีกเนาะ
โอเค โอ้เนื้อแก่เนาะ
แก จริงมันก็อันนั้นอยู่ได้มันลายมือได้เฮาเอามากะ
เออแม่นอยู่
ทำไมเฮ็ดเวียกกันลายมือเติบ
โอ้ยคิดฮอดด้วงเด้เห็นเปลือกมะพร้าวนี่เพราะว่าเนาะ
ให้ดวงกินบ่
อยากเลี้ยงด้วงเด้อยากได้พ่อแม่พันธุ์เด้นี่ตอนนี้กำลังว่างนี่เนาะ
แม่น
จักไผสิส่งมาให้แต่เมืองไทย <laughs> ลองดูอ่ะ ลองเมมไปละกันให้เพิ่นส่งมาเพราะว่ามันมีคนส่งอยู่ใด ส่งมาทางบ้านเฮานี่
แม่นอยู่เด้
เพิ่นมีอยู่คุมื้อนี่เขาก็ยังส่งข้ามมาได้อยู่พวกที่ว่าเพิ่นค้าขายออนไลน์ค่ะ เขาไปรับเอาอยู่สวรรค์เพราะว่ามันมีบ่อนส่งเด้อยู่สวรรค์ อยากได้พ่อแม่พันธุ์ด้วงมาเลี้ยงดูช่วงนี้ว่างเนาะคือสิเลี้ยงคัก ไผก็บ่เคยเห็นเลย <laughs> น่าสนใจอยู่นะ ให้เพิ่นส่งมามุกดาหาร ป้าทางน่ะลมแฮงๆพู้น ลมหัวกุดได้ช่วงนี้ เพิ่งกินข้าวแล้วเนาะพ่อบ้านกับเฮาก็ได้ กินปิ้งไก่ บรรยากาศเริ่ม แดดแม่งๆแล้ว
อ้าตัวนี้คือหนาแท้เนาะ
แต่ว่าลมโล่งโล่งเด้ลมดีอีหลีอยู่ในเฮือนนี่ ก็พออยู่พอเซาอยู่ได้กลางเว็นแบบนี้นี่
ก็บ่ฮ้อนปานใดเนาะ
บ่ฮ้อน แต่ว่าบ่อนเฮานั่งนี่เฮายังบ่ได้ก่อหลังคาต่อออกมา นี่ ถ้าเฮาก่อหลังคาต่อออกมาใส่กันนี่โอ้ยผู้ดีเลยผู้ดี
งบเบิดก่อน
งบหมดก่อนกันเลย
เบิดก่อน
ปะไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าบ่อนนี้สร้างยังสิมาเฮ็ดอยู่เด้นี่ยังบ่ทันแล้วทุกคน
เดี๋ยวมีงบจะเฮ็ดจังต่อ
ถือว่ามาพักผ่อนเนาะไปอยู่อั่นเมืองไทยหาเงินมาสิบกว่าปีแหละ บ่ค่อยได้พักผ่อนปานใด มาช่วงนี้ก็ถือว่าพักผ่อนไปซะ มีบ่มีก็ค่อยหากันไปเนาะค่อยหากินไปนำหมู่นี้แหละ
นั่งๆนอนๆติ
<laughs> กินน้ำมะพร้าวคือสิมีแฮงเย็นๆ เครื่องเฮือนเฮาก็ยังบ่ทันครบเนาะทุกคนเอ้ยยังบ่ทันได้มีหยังนะเว้าแล้วก็ได้ <laughs> ตู้เย็นก็บ่มีทีวีก็บ่มี
ตู้เย็นก็บ่มี
อีหยังอีก ตู้เสื้อผ้าก็ยังบ่ทันมีโต๊ะกินข้าวก็ยังบ่ทันมีทุกคนเลย
ตู้ ตู้ใส่ถ้วยก็บ่มี
<laughs> ถ้วยบ่วงตู้เก็บก็ยังบ่ทันมีเนาะ อยู่ไปจั่งซี้แหละ คันว่าสิไปซื้อมามันก็แบบว่า คือว่าบ่จำเป็นปานใดหั้นนะ
แต่ว่าก็จำเป็น
แต่สิว่าบ่จำเป็นก็จำเป็นเนาะทุกคนเนาะ แต่เราก็วางไปก่อนนั่นแหละ
ของใช้เรือน
เพราะว่าเรายังบ่ได้ทันได้มีรายได้หั้นนะ ถ้าเรามีรายได้เข้าเราก็ไปซื้อมาทีละอย่างคือกันหั้นแหละ เพราะว่ามันก็ขาดบ่ได้นะเว้าแล้วก็ได้ มัน
ของจำเป็นต้องใช้เนาะ
แนวมันต้องมีเนาะทุกคนว่าบ่ แต่ว่าในช่วงนี้เราบ่ได้หาเงินเราก็อดอดเอาก่อน <laughs> บ่ฟ้าวซื้อหยัง แต่อยากซื้อจักรเย็บผ้ายังบ่ได้เลยนี่
เบิดงบเบิดงับ
หมดงบหมดงาบจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อทุกคนเด้อเข้ามากดติดตามกด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะ
แม่น
คลิปเฮานี่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละจ้า ยอดวิวก็บ่ค่อยหลายไผใจดีก็เข้ามารับชมแหน่เด้อจ้า
ขอคนใจดี
ขอคนใจดีเข้ามารับชมคลิปให้จบเนาะ มานั่งถ่ายกินมะพร้าวนำพ่อบ้าน เบิ่งสิพาย่างหน่อยหนึ่งเนาะ ย่างหน่อยหนึ่งซ้ำพ่อบ้านเพิ่น ผ่าแล้วเนาะ
ตอนนี้หน่อย
มะพร้าวหอมบ่หรือมะพร้าวอันน่ะธรรมดา
เข้าบ้านเฮานี่แหละ
เออ
บ่แม่นของฟ้าหอม หากระสอบมาใส่
เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งอาจสิได้ขายเครื่องอยู่หน้าหน้าบ้านนี่เนาะ ขายอิหยังเด้ขายปิ้งขายจามบ่
ปิ้งไก่
<laughs> ขายปิ้งขายจาม
ขายอาหารสด
อยากขายอยู่แต่ว่าเรายังบ่ทันได้มีร้านพอได้มุงมุงหน่อยหนึ่งก็เอาทุกคนเอ้ยพอได้กันแดดหั้นนะหน้าเรือนเรานี่เนาะ หน้าเรือนคันว่าสิเฮ็ดร้านมันก็บ่แม่นว่าของน้อยเด้ทุกคนเอ้ย สมมุติว่าเราสิอั่นนี่เนาะเสาเราก็มีแล้วนี่เสามีแล้ว แค่มุงหลังคาขึ้นก็ใช้เงินหลายอยู่เดะ ค่าสร้างเพิ่นแหน่เนาะเพราะว่าเราก็เฮ็ดเองบ่เป็นหั้นนะ ต้องมีค่าสร้างซื้อเหล็กซื้อลาซื้อสังกะสีอีก ก็หมดเป็นหลายหมื่นอยู่หั้นแหละ เว้าแล้วก็ได้
ซ้ำสิได้ทุนคืนติ
ทำสิได้ <laughs> แม้แต่นิ้งเฮ็ดนี่เนาะนี่นี่นี่ห้องสองห้องนี่ ห้องครัวห้องน้ำนี่ เฮ็ดตัวนี้นี่ ก็ยังหมดสี่ห้าหมื่นพู้นเทิงสร้างทุกคน เชื่อบ่
ว่าค่าสร้างแพงกว่าค่ะ
ค่าสร้างมัน ครึ่งต่อครึ่งของซื้อของเนาะ อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำเนาะทุกคน ขาบปูนก็ยังบ่ทันหมดในห้องน้ำนิ้งนะ ขาบปูนเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดแล้วหั้นนะเนาะทุกคนเนาะ ห้องน้ำนิ้ง นิ้งก็เอาอันกระฟุยมาใส่น้ำเนาะเพราะว่าน้ำมันบ่แห้งหั้นนะ บางเทื่อน้ำบ่มาก็อาบน้ำในนี้เนาะ ยังบ่ได้พาชมห้องน้ำจักเทื่อเนาะ มีฝักบัวอาบก็มีแห้งเลยนิ้งค่ะเพราะว่าเคยอาบฝักบัวเนาะตอนอยู่เมืองไทยนะเคยอาบฝักบัวมาโดนเลย เวลามาอั่น ตักอาบก็มันบ่คักหั้นนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เราก็ลองไว้สำรองเนาะเผื่อว่าน้ำบ่มาหั้นนะ พอได้อาบ น้ำเราล้นแหละ
ปีนหน่อยสิ
ไปปิดน้ำก่อน
บอปีนในของน้ำมัน
นะ แก่เติบเนาะ ผู้ที่จิ้มกินนวลดอกอันนี้ฮะบ่ได้ขูดดอกเนาะ
บ่ได้คูด
เอาหน่อยอ่อนๆแหน่ <laughs>
เดี๋ยว
แหนมเบิ่งคือยังอ่อนอยู่
มันก็บ่อ่อนแล้ว จะฝ่าแก่นะทุกคนเอ้ย
เฮาได้เอาคันมักเบงคันนั่นผ้าควันเฮาออกมาเลยเนาะเฮาก็ เอาอันผ้าควันออกมาแล้วเฮาก็เอาไปแปะใส่ตามหลักหัวเนาะ ตามหลักหัว
แน่นอนตกใจกา ใหญ่ใหญ่กากินตับ
ไผอยากกินมะพร้าวอ่อนมาเด้อมาเด้อ
<laughs>
ช่วงนี้มะพร้าวกำลังมาแรง พ่อใหญ่บ้านเฮาพ่อบ้านเฮาจัดเป็นแซงเลย
หักแพงแต่เนาะ
<laughs>
หน่วยเท่าไรบาทเนาะ
หน่วยสิบพัน
สี่สิบบาทนั่นเนาะ
สี่สิบบาทพอ
ดูละสี่สิบบาทได้อพี่น้อง
เพราะว่าบ่มีไผปลูกแบบว่าเป็นสวนเป็นหยังดอกมะพร้าวนี่มีบางเรือน ในเรือนมีบางต้นสองต้นแบบนี้หั้นนะทุกคน มันบ่มีเป็นสวนที่ว่าปลูกขายโดยเฉพาะ มีแต่ในครัวเรือนของแต่ละคน บัดมันเป็นหมากเป็นแซงสองสามแซงเขาก็เอามาขายแบบนี้หั้นนะ มันก็เลยแพง หาซื้อยากอีกได้เห็นว่าก็ได้ บ่แม่นว่าสิย่างออกตลาดแล้วสิเห็นมะพร้าวอ่อนโลด เอาโอมาตี
ใส่โอเนาะทุกคน ถ้าสิใส่น้ำมะพร้าว บ่ให้กินขี้มือดอก
โปะอีกบาดหนึ่ง เวลาโปะก็บ่ต้องโต่ง
เอ้ามันก็โตแหละเนาะ
เขาว่าบ่ให้มีดถูกน้ำมัน
อ่า
<laughs> คันมีดถูกน้ำมันแล้วมันสิส้ม
คือเขาแห้ง
ข้อยก็งึดแหล้วว่าพันบ่ให้มีดถูก
แต่บางคนเขาก็เฮ็ดเป็นได้ล่ะ
บ่
เซียนพามะพร้าวเขาเฮ็ดเป็นเนาะ
โอ้โห ชิมเบิ่งมะพร้าวค้ำมะพร้าวคูน
อ้าวขอบคุณเด้
ค้ำคูณ
อ คือหอม
<laughs> หวานบ่
ทั้งมันทั้งหวาน
เบิ่งสิชิมเบิ่งก่อนทุกคนมะพร้าวค้ำมะพร้าวคูนเด้อนี่ได้
พอดีคูดนี่หน่วยนี่ค่ะ คันอยากคูด
แซ่บอีหลีเนาะ อืม หวาน
หวานว่ะ
อืม
นี่คือขูด
มาเอาใส่ อือ
ขูดเลยให้งานนี่
เนื้องามอีหลีขูดเฮ็ดหยัง มันบ่มีแนวใส่
ก็ขูดใส่น้ำมันเลย
นะ
เออ
โอ้ เราต้องขูดเนาะ
เออ
เอาคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ จั่งใดก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกด Subscribe และก็การรับชมเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิขอตัวลาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวไปขูดมะพร้าวก่อนทุกคน
เอาก่อนเนาะ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายด
สบายดีี